เช้าเช้าก็มาคุยกันถึงด้านตัวเลขดีกว่าว่าเราจะน่าน่าจะลงทุนตัวไหนมากกว่ากันนะครับอ่านะครับ
ลงทุนตัวไหนที่มีความเสี่ยง
โอ้ กล้องสูงนะกล้องสูงเกินไปนะครับเดี๋ยวขอปรับกล้องขากล้องนิดนึงนะครับ
มันมันมันก็จะซื้อแบบที่ไขไข
อ๋อมันมีอยู่มันไขได้อยู่ ขอปรับขากล้องก่อนนะครับเพราะว่า
จริงๆขากล้องเราต้องปรับไอ้ตัวนี้ให้มันอยู่สุดแล้วไอ้ตัวไขให้มันอยู่ข้างบน
มัน อืม
อืม
นะครับอ๋อเป็นการไลฟ์สดมันก็อย่างนี้แหละปู มันก็ต้องอะไรบ้างอ่ะ เดี๋ยวเอากระดาษให้ปูดีกว่านะครับก็ นำกระดาษนำปากกาให้ปูให้ปูคัดคัดตัวเน้นๆให้กับลูกศิษย์ลูกหากันเลยนะครับวันนี้ช่วงเช้าๆหลายคนก็ อยากได้ถึงด้านตัวเลขกันนะครับ อันนี้เขา มาให้ดูกันจะจะนะครับกับปู่คำแสนครับ
อืม
คุยเรื่องฝันก่อนดีกว่าถ้าจะ
อืม
<coughs> ก่อนจะจดเนี่ยต้องคุยก่อนไม่ใช่จะจดให้เลยที่ไหนปู่ว่างั้น <laughs> อ่ะนะครับเป็นไงเมื่อคืนปู่ฝันดีไหม
เอาของ อืม ฝันดี
เมื่อคืน ฝันดีไหม ฝันจะตื่นตื่นตื่นเก้าโมงนี่นะก็คงจะดีเลยเนาะ
ฝันดีอยู่ <laughs> ฝันยาว
<laughs> ฝันยาวถึงเก้าโมงนะครับ
อืม
ก็เมื่อคืนฝันยังไงบ้างปู่
ฝันว่าเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเป็นสีแดง
ป่ะตรุษจีนสิถึงเปลี่ยนเป็นสีแดง
อืม
อ๋อเมื่อคืนฝันว่าเปลี่ยนผ้าปูที่นอน
เป็นสีแดงเปลี่ยนผ้าปูใหม่
เป็น เป็นสีแดงเป็นผ้าปูใหม่นะครับ
เราก็เลยมารู้ตรงนี้ว่าที่เราเปลี่ยนผ้าเป็นสีแดงคือเราเขียนตรงนี้ไว้สีแดง
อ่าที่เปลี่ยนผ้าเป็นสีแดง
เปลี่ยนจากตรงนั้นมาตรงนี้
เปลี่ยนเปลี่ยนจากตรงนั้นมาตรงนี้เปลี่ยนจาก
อืม
ที่เราเขียนครั้งแรก
อืม
ก็มาเป็นที่เขียนแดงๆไว้ตรงนี้
อืม ที่นอนก็หนึ่งเลยใช่ไหม
ที่นอนก็หนึ่ง
อืม สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็เลขสี่หนึ่งสี่แล้ว
อืม อืม
อ้าวจะเป็นเลขหนึ่งสี่ แล้วยังไงต่อ
ก็ยังชอบอยู่กับหนึ่งสี่เก้านี่แหละ
ก็ยังชอบที่หนึ่งสี่เก้า
อืม
หนึ่งสี่เก้ายังชอบอยู่เพราะว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนที่นอนใหม่เลยฝันว่าเปลี่ยนที่นอนใหม่
อืม อืม เปลี่ยนที่นอนใหม่เป็นสีแดงด้วย
เป็นสีแดงด้วยอืม
ก็เลยว่าเอ้ามันจะมาตัวแดงหรือเปล่า
ครับ
อืม เหมือนเขาให้เราเห็นสีแดง
อืม ก็เหมือนว่าให้เรามาเห็นตัวสีแดงให้
อืมให้ย้ำตัวแดงนะ
เหมือนว่าตอนตอนแรกที่เขียนไว้ที่นั่นก็คือเป็นเป็นหมึกสีดำ
อืม
เป็นหมึกสีดำก็จะเป็นอ่า เก้าเจ็ดห้า
เก้าเจ็ดห้ากับเก้าศูนย์
กับเก้าศูนย์เก้าเจ็ดห้ากับเก้าศูนย์นะ
อืม
นะครับก็แต่ว่า
เพราะอันนั้นฝันว่าวิหารหักก็เลขวิหารมันห้าเจ็ดเก้าใช่ไหม
อ่า
อ่าห้าเจ็ดเก้า ทีนี้ถ้า ถ้าคนที่จะซื้อสามตัวเนาะก็นี่ให้ตัวนี้ควรระวัง ตัวนี้มีสิทธิ์ที่จะออกเลย
อืม
มีสิทธิ์ที่จะมามาก
มีสิทธิ์ที่จะมาคือตัวนี้ปู่ว่างั้นนะ
อืม เพราะว่าหลังคาหัก หลังคาหักก็จะเป็นศูนย์หลังคาห้าชั้น
อ่าฮะ
เนาะ ฉัตรยังอยู่
ชัดยัง
เก้านี่อยู่หลักร้อย ห้าอาจจะอยู่หลักสิบ
อือฮึ
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นศูนย์
อือฮึ
อืม อันนี้คือไล่เรียงนะ อืม อันนี้คือ
ลองไล่เรียงให้ดู
อ่า ลองไล่เรียงให้ดู ก็มันไม่เสียหายหรอกใส่ตัวละร้อยคูณร้อย
อืม
อืม
ตัวละร้อยคูณร้อยก็หลายหมื่นเด้ปู่ <laughs>
ถ้าถูกสามตัวเนาะ
อืม
อืม แล้วก็มีอะไรนะ เก้าเจ็ดห้าเนาะ
เก้าเจ็ดห้า
อืม เนี่ยที่เล่นได้ เฮ้ย โอ้ จะไปเก้าเจ็ดศูนย์อย่างเดียวเลยอ่ะใส่ศูนย์นะอ่ะ
จะไปจะไปเก้าเจ็ดศูนย์นะเก้าเจ็ดศูนย์ให้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เก้าเจ็ดห้าอ่ะ
อืม สังเกตเลขปู่มันจะขึ้นลง อันนี้คือรวมกันกับเก้าศูนย์กับเก้าห้าข้างบนมาเป็นอันนี้ก็รวม
ครับ
รวมบนรวมล่าง
ครับ
รวมบนรวมล่าง
อ่า
อืม ที่จะเป็นไปได้ แล้วก็มาตัวนี้ สี่เก้า กับ เก้าเก้า
สี่เก้ากับเก้าเก้าที่น่าจะเป็นไปได้
อืม ที่น่าจะเป็นไปได้ แล้วก็ เก้าศูนย์อย่าทิ้ง เขาสลับให้ตัวนี้แล้วเนี่ย
เก้าศูนย์เนี่ย สลับให้แล้ว
อืม นี่คือ นี่คือที่ ที่ตัวชอบมากก็มี มีอยู่สามตัวในใจ
อ่า
อืม ก็คือ
เก้าศูนย์ สี่เก้า เก้าห้าศูนย์ตอนนี้มีสามตัวในใจและไอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่เก้าละปู่ว่าไง
หืออ๋อ สามตัวใช่ไหม
อ่าหนึ่งสี่เก้าก็คือเมื่อคืนนอนฝันว่า
อืม
ว่าว่าเปลี่ยนเปลี่ยนผ้าปูใช่ไหมปู่
อืม ถ้าหนึ่งร้อย สอง สี่ หก แปด สิบ สอง สิบสี่ สิบหกเอง
สิบหกสิบหกตัว
ไม่
สิบหก
สิบพันหกร้อย
พันหกพันหกร้อยถ้าตัวละร้อย
อืม
<laughs> เอ๊ะจะไปบอกเขาขนาดนั้นเชียวเหรอสิบหกใบ
ร้อยสิบหกใบ
<laughs> สิบหกใบพันใบละแปดสิบบาท
อืม อืม
นะตอนนี้ก็ไม่รู้ใครหาซื้อใบละแปดสิบบาทได้ก็ไม่รู้มาขายที่นี่ก็เห็นแต่ร้อยยี่สิบร้อยสิบบาท <laughs> สามใบสี่ร้อยสามใบห้าร้อยก็มีสี่เอ้ยสี่ใบห้าร้อยเงี้ยไม่รู้รัฐบาลบอกว่าไม่มีเกินไม่มีเกินเอ๊ะรัฐบาลนี่ตาไปอยู่ไหนเนาะหรือว่าไปอยู่กับยาย
อืม ร้อยยี่สิบ สามใบสี่ร้อย อืม อืม คืออันนี้สำหรับคนที่จะเล่นสามตัว
ครับ
อืม
อันนี้คนที่เล่นสามตัว
สามตัวเด่น
ทับทับจนทับจนไม่มีที่จะเขียน
อืม อันนี้สามตัวเด่นเนาะ
เออสามตัวเด่น
เก้า
เก้า
ห้า
ห้า
ศูนย์
ศูนย์ หนึ่ง
หนึ่ง
สี่
สี่
เก้า
เก้า
นะครับ
อันนี้สามตัวเด่น
อันนี้สามตัวเด็ด
อืม
สามตัวเด็ดเด็ดเน็ตเน็ต
อืมอันนี้คือสามตัวรอง
สามตัวรอง
เก้า เจ็ด
เจ็ด
ศูนย์
ศูนย์
เก้า เจ็ด
เจ็ด
ห้า
ห้าเก้าเจ็ดห้าหาซื้อไม่ได้แล้วมั้ง <laughs>
อืม อันนี้ รอง
รอง
อืม เด่น
เด็ด เด่นสองครับเด่นสองข้างบนนะ
อืม
นะครับ
ส่วนสองตัวเด่นจะมี
สองตัวเด่นสองตัวเด่นอ่ะเตรียมแคปสองตัวเด่น
สี่เก้า
สี่เก้า
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ส่วนตัวรอง ก็มี เก้าเก้า
เก้าเก้า
อืม
ห้าศูนย์บ่ เก้าเก้ากับอะไร
ศูนย์ห้า
อ๋อศูนย์ห้าเก้าเก้ากับศูนย์ห้าอ่ะอันนี้เป็นตัวรองตัวเด่นของปู่ที่ว่าจะชอบนะที่จะชอบที่จะน่าซื้อลงทุนนะ นะครับใครที่ชื่นชอบถึงด้านตัวเลขของปู่คำแสนนะครับก็ลองไปพิจารณาลองไปอ่า อ่าลุ้นกันดูใช่ไหมปู่
อืม ใช่ ลุ้นกันดู
อ่า นี่ก็จะพูดคุยกับปู่คำแสนนะครับถึงด้านตัวเลข
อันนี้คืออัน
ต่างๆ
อันนี้คือ ตัวเด่นกับตัวรอง
ครับ
อืม มีแค่นี้
มีแค่นี้
อืม
ความเป็นไปได้
ความเป็นไปได้
ไม่ความเป็นไปได้ในการเราจะซื้อหาซื้อได้
อืม
<laughs> เพราะว่าตัวเลขนะปู่เนาะมันมันก็อย่างว่า
ตัวเลข คือบางคนบอกว่าทำไมเราให้เยอะ อันนี้เป็นเลขความฝัน
อืม
เป็นเลขความฝันแล้วเราให้ลดแต้ม
อ่า
ลดแต้มก็คือถ้าไม่ลดก็คือเจาะเอาไปเลย
อ่า
อืม
ก็ไม่รู้จะเจาะยังไงเนาะเราก็พยายามที่จะ
เราก็ไม่รู้จะเจาะยังไง
เราก็หาเราก็หาซื้อพอเราแหละว่างั้นเนาะ
อืม เราก็หาซื้อพอเรา
ปู่ <laughs>
อืม
เราก็หาซื้อพอเราแหละไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้หาซื้อนะ
อืม
<laughs> หาปล่อยไปก็หาซื้อไม่ได้เลยซื้อเองไม่ได้เมื่อวานอะไรนะ
อืม แต่เลข เลขที่ไม่ทิ้งเลยคือมีตัวหนึ่งที่ไม่ทิ้ง
อ่าฮะ
ที่ตามนะ
ตัวอะไร
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ที่ ที่ตามอยู่เนี่ย
อ่า
อืม
ก็คือคือคือตัวที่ตามคือตัวที่ตามเลยก็คือหนึ่งเจ็ดตามทุกงวด
ใช่ ตามทุกงวด
ตามทุกงวดที่ซื้อมาตลอดทุกงวดหนึ่งเจ็ด
อืมเพราะว่าวันนั้นฝันว่าขับฮาร์เลย์ใช่ไหม
อ่า
เออ มันก็ฝัน มันก็ฝันเรื่อยๆแหละ เราก็เอาตัวอะไรตัวหนึ่งก็ทะเบียนฮาร์เลย์มันหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งกอเจ็ดเจ็ด
อ๋อหนึ่งกอเจ็ดเจ็ด
อืม
อืม หนึ่งกอเจ็ดเจ็ดก็คือซื้อมาตลอดนั่นแหละ
อืม ซื้อมาตลอด
ซื้อมาตลอดหนึ่งเจ็ดก็ถือว่าซื้อมาตลอด ปู่เป็นแนวทางของปู่ปู่ชอบนะ
อืม
นะครับก็
น่าจะงวดนี้อาจจะเป็นเลขเบิ้ลนะ
น่าจะเป็นเลขเบิ้ลด้วย
อืม
อาจจะเป็นเก้าเก้า
อาจจะเป็นเก้าเก้า หรือเจ็ดเจ็ด
อืม
หรือหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ด
อืม อืม
อืม เก้าเก้า นี่แหละ
อืม
เลขเบิ้ล เพราะว่ามอไซค์เราเลขเจ็ดเจ็ด
เลขเจ็ดเจ็ด
แล้ววันนั้นขับมอไซค์เบิ้ลไปเบิ้ลมา เบิ้ลไปเบิ้ลมา น่าจะมาเลขเบิ้ล
เบิ้ล เบิ้ลรอบหมู่บ้าน
เบิ้ลรอบหมู่บ้าน อืม
เบิ้ลไปเบิ้ลมา เบิ้ลไปเบิ้ลมาเลย
เออ
อืม
น่าจะมา
អូលីអានច្រើន
น่าจะมาตัวนั้น
ครับ
อืม
ก็
แต่ว่าเรา เราก็ไม่ทิ้งหรอก เราก็ซื้อดักไว้ก็คือ หนึ่งเจ็ด กับ เจ็ดเจ็ด เลขเบิ้ล
ครับ
เออ วิ่งเบิ้ลเลย
อืม วิ่งเบิ้ลเลย
อืม
นะครับ ก็ใคร
หนึ่งหนึ่งถึง เก้าเก้า <chuckles>
ใครหลายคนชอบตัวไหน ใครหลายคนมองเห็นตัวไหนก็ลองไปพิจารณากัน
อืม ลองไปพิจารณากัน
อ่า ถึงว่าตอน ตอนฝันครั้งแรกก็คือเราเขียนให้ครั้งแรกที่วิหาร
ใช่
อ่า ก็คือฝันต่องวด
อืม
นะครับ เป็นฝันต่องวดที่วิหาร ฝันว่า อ่า วิหารทรุด
តាំង ក្រុមនោះទៅ តាំង
นะครับวิหารทรุดลงข้างหน้า
តាំងប្រាំដុំមក
วิหารทรุดลงข้างหน้าก็ก็ถือว่าปู่ก็เลยตีไปเป็นเลขเก่า
อืม เลขเก่า
เลขเก่าน่าจะมาเป็นเลข เก้าเจ็ดห้า
อืม
เป็นน่าจะมาแล้วก็ เก้าศูนย์ ที่เคยออกก็คือที่เคยออกนั่นแล้วเอามาเขียน
ที่เคยออกใช่ เราคิดว่าจะอยู่เลขวิหาร
นะคิดว่า คิดว่าจะอยู่เลขวิหารนะครับ
อืม ฉันไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรมากว่า โอ๊ย ให้เยอะ ให้เยอะ ไม่เป็นไรหรอกให้เยอะ
อา
ซื้อเองก็ได้
ก็ให้เยอะแหละดีจะได้ถูก <laughs> ไม่ผิดไงถ้าได้ถ้าถ้าให้ไปน้อยเดี๋ยวผิดเออ
อืม จะได้ถูก อืม ก็เราให้ให้ให้แล้วว่าตัวเด่นตัวรองตัวไหน
อา
อืม
ก็ไม่เป็นไร ก็เรา ก็เป็นความฝันของปู่ ความชื่นชอบ หลายคนก็ชอบก็เอาไปตามนะครับ
อืม
หลายคนที่ดูแล้วไม่ชอบก็อย่าไปตาม
ก็ไม่ชอบก็อย่าไปตามไม่เป็นไร
อาถ้าลถ้าคิดว่าเลขที่ให้ไปมันเยอะ
อืม
ก็เลือกเอาเลขที่คิดว่าถูกเอาไปซื้อ
แต่งวดนี้ปู่ชอบเลขเบิ้ลนะ
อา
อืม
ชอบเลขเบิ้ล
ชอบเลขเบิ้ล
อืม ปู่
เลขเบิ้ลที่ชอบก็คือ เก้าเก้า กับ เจ็ดเจ็ด
เก้าเก้า กับ เจ็ดเจ็ด
อืม
ถือว่าชอบ
ถือว่าชอบ
แต่ผมคิดว่าปู่น่าจะชอบ เก้าเก้า ตั้งแต่แรก
อืมชอบ เก้าเก้า ตั้งแต่แรกแล้ว เราไม่ได้ทิ้ง
อา ไม่ได้ทิ้งนะครับ เลข อ่า อ่า เจ็ด เอ่อ เจ็ด เก้าเจ็ดห้า เนี่ย มันอั้นตั้งแต่เราปล่อยม
อืม เก้าเจ็ดห้านี่อั้นเลย
นะ
สามตัวเลย
ก็คือ คือไม่อยากที่จะเขียนให้ แล้วก็ไม่อยากจะนี่
อืม
แต่ว่าถ้า ก็ทำยังไงได้นะครับ ก็ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนก็ขอมาก็เขียนให้
ขอมา อืม
แต่ก็คือว่ามันเป็นความฝันต่องวดก็เลยไปเขียนไว้ให้
มันเป็นเลขความฝันเพราะว่าเราไม่ได้
ก็ความ ครับ
ไม่ได้ไม่ได้คุยกับ
เราไม่ได้ ไม่ได้คุยกับกองฉลาก
ไม่ได้คุยกองฉลากว่าตัวไหน
อ้าว นึกว่าปู่ไปคุยแนะนำกองฉลากไว้ว่างวดนี้อ่า
อือ
ขอเลขนี้ <laughs>
อืม ขอเลขเบิ้ลงวดนี้ขอเขาไปเลขเบิ้ลนะ
ขอเลขเบิ้ลอ๋อขอเป็นเลขเบิ้ล
ขอกองฉลากไปเป็นเลขเบิ้ล
อา
อืมให้เบิ้ล
อาจจะ
เก้าเก้า ก็ได้
ให้เบิ้ล เก้าเก้า
เบิ้ล เจ็ดเจ็ด ก็ได้ เอ
<laughs>
อ
แต่ก็ ก็คือตอนนั้นก็คือ ก็เขียนไว้ที่วิหารเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นมาประมาณที่เราไป ไป
ไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพกันไปหนองคาย
อืม
แล้วก็เข้าไปกรุงเทพ
อืม
ก็ไปฝัน ไปฝันไปฝันไปฝันที่
ฝันว่าซื้อรถ Porsche
Porsche ได้ซื้อรถ Porsche
อืม Porsche มันก็ทะเบียน เก้า สี่ ตัว แล้วก็เลยเอา อ่า สี่เก้า
สี่เก้า
กับเก้าเก้า
เก้าเก้า
แล้วทีนี้ก็มาฝันขับรถ Harley ขับรถ
อา
Harley ก็คือเบิ้ลรอบหมู่บ้าน เบิ้ลไปเบิ้ลมา
ไปเบิ้ล เบิ้ลไปเบิ้ลมารอบหมู่บ้าน
ก็น่าจะเป็นเลขเบิ้ล
อืมก็
อืมเพราะว่าเลขทะเบียนรถก็ หนึ่ง กอ เจ็ดเจ็ด
ครับ
อืม น่าจะเบิ้ลงวดนี้
อืม สังเกตว่าเสียงกาวนี้จะทักแต่เช้าหลายรอบเลยนะ
อืม
ไม่รู้จะทักเรื่องถูกหวยหรือเปล่านะนะครับ แต่ก็ปู่ก็ฝันเมื่อคืนก็คือฝันย้ำเขาเรียกว่าฝันย้ำตัวเลขว่าตัวเลขเมื่อคืนน่ะพอฝันแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง
อืม
ปู่ก็ฝันว่า
เปลี่ยนผ้าปูที่นอน
เปลี่ยนผ้าปูที่นอนเป็นสีแดง
อืม เป็นสีแดง
เอามันก็เลยกลับมา คิดว่าเอ้าเมื่อก่อนเราเขียนตัวหนังสือเป็นสีดำ
สีดำ อืม
พอเรากลับมาเขียนที่เสาให้เป็น
สีแดง
เขียนสีแดงให้วันนั้น
อืม
ก็กลายเป็นมันเหมือนว่าเป็นฝันว่า
อืม
ให้ให้ให้เรามามามา
ก็ที่นอนมันสี่เหลี่ยมเนาะที่นอนก็
อ่าสี่เหลี่ยม สี่หนึ่ง
ที่นอนก็หนึ่งหนึ่งสี่ละ
อ่า
อืมแต่ตัวเก้าเนี่ยอาจจะเป็น
เป็นเลขมงคลหรือเป็นเลขอะไร
เป็นเลขมงคลคือเปลี่ยนใหม่ไง
อ่า แต่ถ้ามงคลของจีนจะเป็นแปดนะปู่
แปด อืม ก็เปลี่ยน
เป็นเป็นแปด อาจจะเป็นแปดก็ได้
หนึ่งสี่แปดอย่างนี้เหรอ
หนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่เก้าขึ้นแต้มไง
ขึ้นแต้มลงแต้มเนาะ
ขึ้นแต้มลงแต้มไงใช่ไหม
อืม
ถ้าลงแต้มก็
อ่ะขึ้นแต้ม
หนึ่งหนึ่งสี่แปดเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนผ้าปูใหม่ไง
ก็เปลี่ยนใหม่ อืม เป็นหนึ่งสี่แปด
อ่า เป็นหนึ่งสี่แปดก็อาจจะเป็นไปได้ไง
อืมอาจจะเป็นไปได้เขียนไปเขียนมาก็เต็มหน้ากระดาษแล้ว
อ่า <laughs> ไม่สงสารลูกศิษย์หาหาเงินซื้อบ่
ฮะ
<laughs> สงสารอยู่เนาะ
สงสารอยู่
ก็อยากให้ถูกกันทุกคน
อืม ก็มันเป็นเลขฝันเนาะ ก็
อ่าเป็นเขาตีเลข
ขึ้นลงแต้มหนึ่งเนาะ
ตีเลขฝันขึ้นลงแต้มหนึ่งเอาเลขต้นเสา
อืม
อ่าดีกว่าครับถ้าใครชอบเลขต้นเสาก็ปู่ก็จะเขียนให้ที่หนึ่งสี่เก้านะครับหลายๆคนที่ติดตามดูคลิปก็น่าจะรู้ว่าแต่ละคลิปที่เราพูดคือละเอียดทุกอย่างแล้วละเอียดทุกขั้นตอนแล้ว
อืม ละเอียดทุกอย่างแล้วละเอียดทุกขั้นตอนแล้ว
อ่า
ก็แล้วแต่ใครจะชอบเลขวิหาร
อ่า
ชอบเลขฮาร์เลย์ชอบเลขปอร์เช่
ชอบเลข ปอร์เช่ชอบเลขฝาเสา
ชอบเลขเสา อืมก็เป็นความฝัน
และยังมี ยังมีไอ้ไอ้เลขเดินบิณฑบาตตามพระหนึ่ง <laughs> จำได้ไหม
อืม อืม ก็เก้าเจ็ดไง
เก้าเก้าเจ็ดนะเก้าเก้าเจ็ดที่ที่ไปที่ฝันว่า
อืม แต่มันอั้นแล้ว
มันอั้นแล้ว
อืม
นะ นะครับก็ลองเอาไปดูพิจารณากันดูถึงหน้าตัวเลขกันแล้วกันไหนเขาอยากอ่าคนมาหลังอยากเห็นเลขปู่บ้างปู่เขียนตัวไหนไว้บ้าง
หืม
ขอดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าคนมาหลังเขาก็อาจจะ อ่ายังไม่ได้เห็นเลขของปู่ทุกตัวนะครับทุกตัวนะครับ
อ่ะตัวนี้ดีกว่า
เอาตัวนี้นะครับวางไว้ตรงนั้นเลยปู่เออนี่นี่ปู่ให้มาตัวนี้แต่ไม่ได้เพิ่มสี่สี่สี่แปดนะหนึ่งสี่แปด
อืม ไม่ได้เพิ่มไม่ได้เพิ่มสี่แปดนะ อันนี้เป็นเลขความฝัน
หนึ่งสี่แปดก็คือตีความฝันว่าเออจะจะเอาเพิ่มก็ลองไปพิจารณากันดูเพราะ
อืมลองไปเพิ่มเอา ก็สังเกตดูของปู่จะขึ้นลงแต้มหนึ่งได้สามตัวนะ
อ่าฮะ
อืม
อันนี้
ถ้าสามตัวจะลงแต้มเดียว มันขึ้นแต้มเดียว
อ่า ครับ อันนี้ก็เป็นสรุปช่วงเช้ากับปู่คำแสนถึงด้านตัวเลขนะครับไม่ว่าจะสามตัวสองตัวเน็ตเน็ตเน้นเน้นนะครับใครที่ชอบตัวไหนก็ลองเอาไปชื่นชอบตัวไหนกับเลขปู่คำแสนก็เอาไปพิจารณากันดูนะครับผมว่าอ่าหวังว่า จะเข้าหวังว่าจะได้โชคได้ลาภกันนะครับก็อยากให้ทุกคนได้โชคได้ลาภถึงด้านตัวเลขเราก็
ใช่
มาเราก็ไม่ใช่คนที่ไปหมุน
เราก็ไม่ใช่คนที่
กงล้อ ไม่ใช่เป็นคนประกาศ
ไม่ใช่เป็นคนประกาศ ไม่ใช่กองสลากเราไม่ใช่เป็นคนไปจับ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่รู้ เขาจะให้เขาจะหมุนแล้วได้ตัวไหนมานะครับ
อืม
ก็อยากดลจิตดลใจดลบันดาลให้องค์ปู่เจ้ากาดำไปหนุนนำแล้วก็ไปจับไปดึงเลขที่เราเฝ้าฝันไว้
อืม นั่นแหละ
นะให้ให้มาให้มาแบบจะจะให้มาแบบเน้นๆนะนะครับ
ขอให้มาเลขนี้เถอะ
ขอให้มาเลขนี้เถิด
อืม
นะ